ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาทุกท่านนะครับ เก็บแหวนนักษัตรให้ครบ 12 วงนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเลยเนาะแล้วก็ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรียงไปเลย ตามสไตล์ของผมเลยนะครับ ที่ผมเคยเก็บ ทีนี้มาดูกัน อันไหนไม่ได้ก็ไปเก็บนะครับ บางอย่างก็ไปเก็บ skill เองเด้อท่านผู้ชม โอเคนะครับ เริ่มแรก สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปหมู่บ้านไร้นามให้ได้ ใครที่เล่นหลายรอบแล้วน่าจะไปเป็นอยู่แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวผมไปเจอกันที่หมู่บ้านไร้นามแล้วกัน หลังจากที่ทำ quest ในหมู่บ้านเริ่มต้นนะครับ จนครบแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้าน ความสัมพันธ์ของ หมู่บ้านไร้นามนะครับ ดูได้ที่เมนูนะครับ เรื่องความสัมพันธ์เนาะมันจะดูได้ว่าเรามีความสัมพันธ์กับ faction นั้น faction นี้ เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะมีขึ้นสัญลักษณ์ให้เราคุยนะครับ เขาก็จะให้กุญแจมังกรมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอากุญแจมังกรไปเปิดนะครับ แล้วก็การสะสมแหวนนักษัตรเนี่ยมันต้องใช้กุญแจมังกรด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะพาหาด้วยเนาะไอ้กุญแจมังกรเนี่ย มันหาได้5อันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ทุบเลย ความสัมพันธ์ลดลงเลยโถแค่ทุบของแค่นี้ เราก็จะได้แหวน ฉลูมานะครับ ให้กลับไปหาหัวหน้าหมู่บ้านอีกรอบแล้วก็คุยกับเขาซะให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากคุยนะครับ เราจะปลดล็อกวัดหลินหลางนะครับ แล้วก็เราเดินทางมาวัดหลินหลางนะครับ แล้วก็คุยกับคนที่อยู่ในวัดให้เรียบร้อยนะครับ เราจะปลดล็อกถ้ำไร้นามนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการเหตุผลที่เราสะสมไอแหวนนี้นั่นเอง โอเคนะครับ เป้าหมายต่อไปที่เราจะเดินทางไปก็คือ เมืองชูเสี่ยงแล้วกันนะครับ เป็นเมืองที่คุณมีโอกาสได้รับแหวนจำนวนเยอะมากที่สุดแล้วมั้ง โอเคนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำในการมาถึงเมืองนี้เลยนะครับ ก็คือการเข้าร่วมการประลองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ปกติมันต้องคุยกับโรงเตี๊ยมก่อนนะ อีเวนต์ถึงจะเกิด เดี๋ยวผมลองเดินมา โอเค โรงเตี๊ยมเป็นเหมือนแบบตัวปลดล็อกอีเวนต์อะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ทำการ ประลองให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่เราจะได้ไปรับกับกุญแจมังกรชิ้นแรก ไม่ใช่ชิ้นแรกดิ ชิ้นแรกกับหัวหน้าหมู่บ้านเนาะ อันนี้คือกุญแจมังกรชิ้นที่2นะครับ หลังจากที่ชนะการประลองข้างหน้าครับ ให้เข้ามาคุยกับ เขาเรียกว่าอะไร เจ้าของโรงเตี๊ยม โรงฝึกนะครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่นี้ดิ ชนะแล้วคุณต้องไปคุยกับคนในโรงเตี๊ยมก่อนนะครับ เหมือนจะยังไม่ปลดล็อกเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่ไป โรงเตี๊ยมนะครับ ก็จะมีการพูดถึงข่าวการคัดเลือกนะครับ เราก็มาเข้าร่วมซะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเมื่อกี้เหมือนผมจะไปปลดข่าวการประมูลแหวนนะครับ ในโรง ไม่ใช่โรงดิ ในเขาเรียกว่าอะไร ตอกเล้าหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันทีหลังนะครับ แต่ว่าเราจะมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ก็เสร็จนี่เขาก็จะให้เราไป สมัครที่อะไรอะศาลาว่าการนะครับ ก็คือ ชนะให้ถึงศาลาว่าการนะครับท่านผู้ชม หลังจากชนะแล้วมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ อ๋อแล้วก็นะครับนิดหน่อยนะครับแวะตรงนี้พอดีนะครับ หลังจาก มีอีเวนต์นิดหน่อยผมเข้ามาที่หอสุราลืมทุกข์นะครับ ให้กดคุยกับ เจ้าของนะครับเขาจะบอกว่ามีแมวมาป่วนนะครับ ที่หลังครัวเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ตรงนี้กันที่หลังเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราจะรับแหวนนั่นเอง นะครับ หลังจากที่ผมชนะแล้วนะครับเขาจะมีให้เลือกรางวัลเนาะให้เลือกอันล่างสุดนะครับ โอเคได้แล้วกุญแจมังกรนะครับ แล้วก็ เราจะไป เข้าร่วมกับงานประมูลตอกเล้าหมูนะครับ เพื่อ หา แหวนอะไรวะ มันได้แหวนอะไรแหวนฉลูหรือเปล่า โอเคนะครับ ไปเจอกันที่นั่นนะ โอเคนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเมืองชูเซียนเนาะ เดินมาทางนี้ จะมีอีเวนต์นะครับ แล้วก็คนเนี้ยเขาจะให้ quest เรานะครับ แล้วก็ปลดล็อก หุบเขาหมาป่า ซึ่งเราจะไปในภายหลังนะครับ แล้วก็นะครับผมได้เดินทางมาลงจำนำนะครับ เพื่อแลกเป็นเศษเงินนะครับ เพื่อที่จะผ่านคนเฝ้าประตูนะครับ คนเฝ้าประตูเกมนี้ส่วนมากรับแต่เศษเงินนะครับ ไม่รับเงินงงนะครับ งงมาก มาที่โรงจำนำนะเพื่อที่จะแลกเงินเป็นค่าเงินต่างๆเนาะท่านผู้ชม แล้วก็กลับไปตอกเล้าหมูอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีประโยชน์การคุยกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าการประมูลได้เนี่ย ในเกมเขาจะบอกให้เราเป็นยามเวยนะครับ แต่ว่า เราจะต้องเข้างานประมูลในยาม อู่นะครับ หรือยามบูนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เป็นแปลเป็นไทยผมไม่รู้ว่าเป็นคำว่าอะไรนะ น่าจะอันนี้นะครับ ยามอูหรือเปล่า ประมูลนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเข้างงดีทำไมของผมเยอะจังนะครับหมดนะครับท่านผู้ชมซีเรียส ถ้าเกิดว่าการประมูลในแต่ละอย่างแต่ละครั้งเนี่ย แหวนจะออกมาในช่องวิเศษอย่างเช่นช่องนี้นะครับ แบบว่าผ่านการประมูลชิ้นสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกมาก็แค่วนประมูลไปเรื่อยๆนะครับ แบบนั่งสมาธิรอวันอื่นแล้วก็ประมูลไปเรื่อยๆจนกว่าแหวนจะออกมานะครับ โอเคนะครับ ออกมาแล้วนะครับแหวนนักษัตร เป็นของฉันนะครับ ประมูลให้ชนะนะครับท่านผู้ชม สู้ๆ เรื่องหาเงินก็ ไป เขาเรียกว่าอะไรไปเหมาจากพวก พนันอะ ลงพนันอะมาให้หมดนะครับ แล้วก็มาประมูลซะท่านผู้ชม เราก็ได้แหวนนะครับมาแล้วท่านผู้ชม โอเคนะครับ ต่อมาก็คือไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ทำ quest ของ ตาเฒ่าคนนี้ซะนะครับ จะทำ quest ก็หาเหล้ามาให้เขาก็ได้นะครับเนี่ยสุรามันเทศนะครับ หาซื้อได้นะครับ ตามโรงเตี๊ยม นะครับ เขาก็จะให้ quest เรานะครับ ไปคุกนะครับ เพื่อสอบถามเรื่องคดีนะครับ แต่ว่า เราจะ ให้ดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่ ความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งเนี่ย คุณจะกดแลกเปลี่ยนกับเขาได้เนาะ แล้วตรงนี้เห็นไหมกุญแจมังกรนะครับ คุณหาอะไรมาแลกกับกุญแจมังกรเขาซะนะครับ เราก็จะได้กุญแจมังกรดอกที่3มานะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปทำ quest เขาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคนที่ นี้นะ คนที่เขาแบบไม่มี วิธีเพิ่มความสัมพันธ์แบบรวดเร็วอย่างเงี้ย ก็ทำ quest เพิ่มความสัมพันธ์กับคนนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ก็สำคัญอยู่นะครับ เพราะว่าได้กุญแจมังกรดอกหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันมีไม่กี่ดอกเองนะครับ ในเกมเนี้ย5ดอกเอง ก็มุ่งหน้าไปที่ศาลาว่าการนะครับ ผมพูดลิ้นพันหน่อยนะท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะ โอเค เรามาถึงศาลาว่าการแล้วนะครับ ก็จะมาหยุดตรงไอ้นี่นะครับ นี่ก็หาเหล้านะครับเหล้าสาโททั่วไปก็ได้นะครับ ผูกมิตรมันก็จะให้เราเข้าไปนะครับ เราก็จะใช้ตัวเลือกความสัมพันธ์นะครับ เข้าไป แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าจะประกันตัวใช้เงิน5ตำลึงนะ แล้วก็มีรวยนะครับ ใช้เงิน5ตำลึงเลย แล้วก็ไปบอก ตาเฒ่าคนนั้นนะครับ ว่าเราช่วยเพื่อนละ เรียบร้อยแล้วจัดการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถชวนเขาได้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกเราด้วยนะว่ามันมีทางลับออกไปจากเมืองเนี้ยอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะบอกเลยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับลังไม้นี้ นี่นะครับ ทางออกจากเมืองนะครับ กดแล้วออกจากเมืองเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะออกพอดีเลยท่านผู้ชม เราจะมุ่งหน้าไปที่หุบเขาหมาป่านะครับ เพื่อไปหาแหวนอันต่อไป ก็เดินมาทางนี้นะครับ ก่อนจะถึงไอ้บอสหมาป่าเนาะเลี้ยวเข้าตรงนี้ จะเจอกับถ้ำนะครับ ให้กดเข้าไป จากนั้นก็จะมีหมาป่าหลายตัวให้สู้เลยนะครับ ก็เตรียมตัวมาดีๆเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับ กล่องเปิดได้เลยเนาะ ได้แหวนมาอีกแหวนหนึ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ ออกจากหุบเขาหมาป่า ผมจะเดินทางไปที่เมืองหลินอันเลยนะครับ ที่เมืองหลินอันนะครับ เดินออกมาก่อนท่านผู้ชม แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ คุณจะเจอกับไอโซนน้ำตกเนาะ ซึ่งเราสามารถมาตกปลาระดับสีม่วงได้นะครับ ปลาเนี้ยเราจะไปใช้กับแมวนะครับ เดี๋ยวผมตกปลาสักครู่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ตกปลาได้สักระยะหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งเลยแหละ คุณก็มาที่หลังร้านนะครับ หลังหอสุราลืมทุกข์นะครับ แล้วก็ เอาปลามาให้แมวกินนะครับ เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กับแมวนั่นเอง ก็จะมีตัวเลือกเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมยัดปลาประมาณ6ตัวนะ ปลาสีม่วงเนาะ ก็กดที่มันอีกทีนึงมันก็จะเดินไปเอาของมาให้เรานะครับ นี่เราก็จะได้แหวนนักษัตรมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถจับ แมวตัวนี้ด้วยนะแต่ผมจะจับนะแป๊บนึง แล้วก็เหลือแถวเขตนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ค่ายเขาเรียกว่าค่ายอะไรวะค่ายคนเหลือขอ <laughs> ไม่ใช่ค่ายอะไรสักอย่างนะครับ เมื่อกี้เราได้อะไรวะ ผมก็รีบสคริปต์เกิน เดี๋ยวลองปรากฏคุยหาข่าวหน่อยนะครับ ค่ายผู้ลี้ภัยนะครับ รับสมัครผู้ลี้ภัย เดี๋ยวเราจะลองเดินออกไปดูนะครับว่า มันจะมีแมป ค่ายผู้ลี้ภัยปลดล็อกหรือยังนะครับ ยังไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอ่ะ ขอเข้าไปดูดิ อะไรไม่รู้แหละ สู้ไว้ก่อนนะครับ นี้เราจะมาหาวิธีปลดล็อกค่ายผู้ลี้ภัยนะ เพราะว่าผมลืม ผมดันลืมนะครับ ว่ามันปลดล็อกยังไงท่านผู้ชม โอเคนะครับ หลังจากเดินเล่นสักพัก ก็ไม่รู้มันปลดล็อกมาตอนไหนนะครับ เดินไปนู่นไปนี่นะครับ คุยในคนในโรงเตี๊ยม คุยจนไม่รู้จะคุยยังไงแล้ว แล้วก็เดินเล่นนะครับ มันก็ปลดล็อกละ ทีนี้ไอ้ของที่เราจะเอานะครับ ไอ้ตะขาบ <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตีกองฟางให้เรียบร้อยนะครับ โอเค นี่นะครับ ใช้อะไรเอ่ย ใช้กุญแจมังกรปะ ใช้กุญแจมังกรนะครับ แล้วเราก็ได้แหวน อันต่อไปมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปยังแหวนถัดไปกันนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปหาแหวนเดี๋ยวแวะมาหากุญแจมังกรดอกต่อไปกันก่อนนะครับ เราจะต้องมาเอาราธาจังนะครับ มันชื่อราธาจังป่าวะ ชื่อโคตรแปลกเลย ราธาจางนะครับ เราต้องเอาเขาเข้าตี้นะครับ โดยใช้สุรา แบบพรีเมียม <laughs> สุราพรีเมียม หลังจากที่กดชักชวนนะครับ เขาจะให้เราประลองกับเขานะครับ ยิ่งอะไรเนี่ย มีความสัมพันธ์กับเขามากเท่าไหร่นะครับ การประลองก็จะง่ายขึ้น หลังจากประลองเสร็จเราจะชวนได้แล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ กุญแจมังกรดอกที่4หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับ คุณต้องมาเข้าร่วมวัดขงจือนะครับ เพื่อดำเนิน quest ต่อไปเนาะ ในการจะเข้าร่วมกับสำนักขงจือนะครับ คุณต้องผ่านบททดสอบ 5 อย่างซะก่อน ซึ่งมันอยู่ในเมืองต้าเหลียงนะครับ ในการจะทำก็จะควรมี NPC คนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าค่าแพทย์ของคุณเนี่ยมีไม่ถึง เดี๋ยวของคนนี้มีเท่าไหร่50 ผมมี5นะครับ เอาจริงอ่ะมีหมอก็ดีแล้วนะครับ เพราะเราต้องรักษาคนนี้นะครับ เรียบร้อยเราจะได้ไม้ไผ่หยก คนต่อไปนะครับ คนต่อมานะครับ อยู่ที่ลานประลองนะครับ เขาจะเนี่ยก้มกราบ10ทิศอยู่เนี่ย ก็คุยกับเขานะครับ เขาจะบอกให้เราไปสั่งสอนใครสักคนที่อยู่ตลาด แล้วก็มาที่ quest ที่ใครหลายคนเนี่ย ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าต้องมาตอบคำถาม108นะครับ เริ่ม แต่ว่า mod ภาษาไทยเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าให้ตอบอันไหนนะ อันนี้ก็3 2 4 3 1 เรียบร้อยนะครับ ก็จะผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ ไปรับ quest อีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเลยไปทำ quest ของอีก2คน ที่ตลาดนะครับ ซึ่งก็วนมาตรงนี้พอดี เขาจะทำรองเท้าหาย เราก็ มันให้เราหาหลายรอบมากนะครับ อันแรกอะอยู่ตรงเนี้ย หายแกะ ต่อมาอยู่แถววัด พอดีนะครับ เป็นทางเดียวกับที่เราจะเดินไปพอดี นี่หายแกะ โอเค เราก็จะเลยไปทำ quest ก็จะมีอีเวนต์มาพอดีแล้วก็เลือกต่อสู้นะครับ ทีนี้ก็มาคนนี้ละ เขาจะฝากร้านไว้กับเรานะครับ ให้เราขายแทน เราก็เลือกแต่อันแรกเลย ใครมาซื้อก็เลือกแต่อันแรกนะครับ ผ่านละ เห็นไหม ทีนี้วนไปหาคนที่อยู่ลานประลองนะครับ เพื่อที่จะส่ง quest เขานะครับ โอเค แล้วก็ส่ง quest เลยท่านผู้ชม เรียบร้อยได้มาอีกละ ทีนี้ก็ไปถึงคนที่ทำรองเท้าหายนะครับ เขาก็จะบอกว่ารองเท้าหายอีกแล้ว ไปหาให้มันอีกรอบนะครับ ตำหนักอ๋องฉี อันต่อมาอยู่ที่โรงเตี๊ยม โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ได้ครบ5ชิ้นแล้ว ทีนี้กลับไปให้รายงานเจ้าสำนักคงจื้อกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเป็นลูกศิษย์ของวัดคงจื้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะมาทำความรู้จักกับศิษย์พี่ผู้อาวุโสซะหน่อยนะครับ มีการประชันกวีด้วย 2 3 เห็นไหม mod ไทยเขาจะบอกหมดนะครับว่าอะไรตอบอันไหน ระหว่างนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการ เพิ่มความสัมพันธ์กับสำนัก เช่นการทำภารกิจยิบย่อยนะครับ ที่สำนักมอบให้นั่นเอง ใครที่อยากดูนะครับ ความสัมพันธ์ให้มาตรงแถบนี้เนาะ ความสัมพันธ์วัดคงจื้อนะครับ ผมนี่เต็มละ เต็มจัดอะ ทีนี้คุณก็มาคุยกันเลยนะ เขาจะให้ quest นะครับว่าเกี่ยวกับการอายุยืนยาวอะไรไม่รู้อะแล้วก็ปลดล็อกสุสานอมตะให้เราไปที่นั่นนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เคลียร์ห้องอะไรเรียบร้อยนะครับ มาถึงห้องนี้ให้นี่เลย กลไกนะครับ ปลดล็อก สลับวิชา ค่ายกลนะครับ หรือว่าพวกกลไกพวกนี้ก็เรียนกับ Night Watcher นะครับ ที่เขาจะออกมาตอนกลางคืนอะที่ถือตะเกียงอะนะครับ ขอเรียนกับเขาได้นะครับ ทีนี้ก็ quest นี้เนาะ ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีตัวหนังสือขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนี้ทำไงถึงให้ขึ้นนะไม่รู้อาจจะมีคนรู้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาคงมาคอมเมนต์ให้เรา ได้ดูเองนะครับ เพราะว่าเรามีผู้เล่นมากประสบการณ์แล้วก็เล่นลงลึกสุดๆนะสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ เรามาเอาแค่กุญแจนะครับคือจบตรงนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต่อวัดคงจื้อละ คงจื้อคือไม่สำคัญกับเราแล้วนะครับ ที่เราจะไปก็คือหลินอันนะครับหลังจากมาที่หลินอันนะครับเราจะมาตรงนี้นะครับเราจะเจอกับโจรถ้ำม้านะครับ แล้วก็ให้เราถล่มถ้ำม้าให้ไปถึงแบบสุดทางเลยนะท่านผู้ชมโอเคนะครับหลังจากที่ชนะ ล้างบางถ้ำราชาม้านะครับให้มาข้างหลังนะครับแล้วก็เปิดด้วยกุญแจของราชาม้า จากนั้นก็มาที่ถ้ำข้างหลังนะครับเพื่อที่จะ ใช้กุญแจมังกรปลดล็อกได้แหวนมาเสงนะครับไม่ให้มาเล็งดิ จากนั้นนะครับก็มาที่รังนกนางแอ่นในเขตเมืองต้าเหลียงนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ผมแนะนำให้เข้าร่วมไปเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะผูกมิตรกับออกจากคงจื้อก่อนนะครับแล้วก็มาเข้าร่วมกับรังนกนางแอ่นนะครับ แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์กับเขานะครับเพราะว่ามันต้องใช้ของทองเลยเนาะ เพิ่มแบบด้วยความอดทนดีกว่านะครับ เพื่ออะไรคุณอาจจะล้างบางเลยก็ได้นะครับแบบว่าฆ่าให้หมดถ้าเกิดว่าคุณทรงพลังพอนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทรงพลังพอก็ผูกมิตรดีกว่านะครับหลังจากที่ผูกมิตรแล้วเนี่ยให้มาข้างหลังนะครับ เราใช้วิชา กลไกของเรานะครับเพื่อที่จะมายังห้องเก็บของห้องเก็บสมบัตินะครับ นะครับตรงนี้ ใช้กุญแจมังกรนะครับเราก็จะได้แหวน นักษัตรมาเพิ่มอีก1อันนะครับต่อมานะครับให้เดินทางมาที่เขตไร้นามนะครับแล้วก็มาเดินเล่นแถวนี้นะครับเพื่อหาทางแยกนะ หลังจากที่มาที่ทางแยกอาจจะเกิดอีเวนต์อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าให้มาทางนี้นะครับ ก็จะเจอกับด่านตรวจนะครับ การจะข้ามด่านชายแดนได้นะครับต้องมี ลายเซ็นของอ๋องนะครับให้ไปทำงานหาลายเซ็นอ๋องแล้วก็ อาจจะมีทางอื่นนะครับเหมือนมีคนเคยมาคอมเมนต์อยู่นะครับว่าเขามีวิธีที่จะผ่านไปนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยมีของดีนะครับ ก็คือพลังผมนี่แหละนะครับผมจะบุกฝ่าไปเลย พอมาถึงตรงเนี้ยเขาจะเจอคนคุยกันนะครับเรื่องสมบัติแล้วก็เข้าไปถามดีๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากถามดีๆก็เข้าไปตีมันก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วให้มาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะมีต้องใช้แรงกายเต็มนะครับก็คือหาอาหารมาฟื้นฟู stamina ให้เต็มนะครับอันแรกเนาะ แต่ต้องมีพละกำลัง20นะครับอันนี้ความคล่องแคล่ว20ต้องมีค่า status 20นะครับอย่างต่ำนะคล่องแคล่วกับพละกำลังนะครับ อันนี้แรงกายเรากินยาได้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีเชือกนะครับ เชือก20หมายถึงเชือก20อันเหรอ นี่นะครับเราจะเจอแมปตรงนี้นะครับแดนสวรรค์อู้เซียนนะครับ ไม่จุดพลุเว้ย นี่นะครับผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าปลาเก็บเงินนะครับหาที่ไหนนี่เลยนะครับ นี่คือปลาสีทองนะครับหาได้ที่นี่เลยนะครับมันเหมือนแดนสวรรค์จริงๆเลยดูดิ ทีนี้ มันตัดต้นไม้ทิ้งนะครับ คุณต้องผมลืมบอกนะครับ อย่าลืมพกพลั่วมาด้วยแต่ไม่เป็นไรคุณดูคลิปผมยังไงคุณก็ต้องพกมาอยู่แล้วแหละนะครับไปหาซื้อมานะครับ แล้วก็มาขุดไม่ใช่ขุดสมบัติดิขุดหลุมศพนะครับ เฮ้ยอะไร มีคนตามมาเหรอโดนเราตบดินี่คือสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้นะครับก็คือเพลิงสุริยันผานสวรรค์นะครับวิชานะครับ แล้วก็นี่แหวน มะเสงจากนั้นนะครับให้มาท้าทายหอตื่นรู้ของเมืองหลินอันนะครับ ให้ชนะชั้นบนสุดแล้วก็รับรางวัลมานะครับ แล้วเราก็ชนะแล้วนะครับมาดูนะว่า สิ่งที่อยู่ในกล่องคืออะไร นี่นะครับมะโล โอเคไปแหวนต่อไปกันดีกว่าท่านผู้ชม โอเคนะครับแหวนถัดไปเนี่ยคือแหวนที่อยู่ในคุกน้ำแข็งนะครับซึ่งมันเป็น quest หลักของ3สำนักใหญ่นะครับเราเข้าของจื้อแล้วแต่ว่าหลังจากที่เราทำ quest ไออายุยืนยาวแล้วเนี่ยหลังจากสำรวจ เขาเรียกว่าอะไรวะ สำรวจสุสานนะครับผมแนะนำให้อย่าเพิ่งไปบอกความจริงกับ เจ้าสำนักนะครับมันเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับที่คุณต้องสู้กับเจ้าสำนักแต่ว่าแม่งโหดมากนะครับ ถ้าไม่ปั้นดีๆสู้ไม่ได้หรอกนะครับกดออกไปเลยก็ได้ครับกดออกจากสำนักเลยก็ได้แล้วมาเข้าสำนักเต๋านะครับหรือ อารามชีฟาก็ได้นะครับเพื่อที่จะ ดำเนิน quest หลักของเขาเรียกว่าอะไรอะ quest หลักของ3สำนักใหญ่นะครับเพื่อที่จะเราจะไปที่คุกน้ำแข็งนั่นเอง ถามว่า quest ของ3สำนักใหญ่ปลดได้ยังไงนะครับก็3สำนักนะครับคุณจะต้อง ทำ quest ของสำนักไปเรื่อยๆนะครับแล้วสำนักจะบอกคุณเองนะครับเกี่ยวกับปีศาจเฒ่านะครับนี่นะครับพอทำไปสักพักเขาจะให้ไปหา3นิกายหลักก็คือชีฟา แล้วก็ขงจื้อนะครับ ก็ให้ไปคุยกับเจ้าสำนักของแต่ละสำนักนะครับแล้วก็กลับมาสำนักตัวเองนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ เคลียร์ quest รวมตัวเสร็จนะครับเขาจะให้ประลองเสร็จเดินทางมาที่เมืองหลินอันนะครับแล้วก็มาที่วัดป่าเมคานะครับกดตรงนี้ เราก็จะเข้าสู่คุกน้ำแข็งนะครับ ในจุดของคุกน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญที่คุณจะได้รับวิชาทองที่ เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดมากแล้วกันนะครับ ผมจะพูดหลักๆเลยก็คือที่เราต้องทำเนี่ยคือทุบก้อนน้ำแข็งตรงนี้นะครับคุณก็จะเจอกับกุญแจมังกรอีกดอกหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนปีศาจเฒ่านะครับเขาก็จะมีการประลองนะครับ ประลองเป่ายิงฉุบแล้วก็ คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อปลดล็อกอีเวนต์เกี่ยวกับสามสำนักใหญ่นะครับเขาจะเล่าแบบ จะเล่าประวัติเนาะจะเล่าอดีตเดี๋ยวเล่าเสร็จเราก็จะได้วิชามานะครับ ก็คือทำคุยกับเขาไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเกิดอาการคลั่ง นะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะให้เราจัดการนะครับกำราบเขาหรือช่วยเขาก็ได้แล้วแต่ quest ของคนที่ดำเนินมาเนาะ ก็หลังจากนั้นเขาจะไปนะครับ หลังจากเขาไปเนี่ยเขาจะทิ้งแหวนนักษัตรไว้ให้เรานะครับ ก็คือแหวนวงที่ 11 ของเรานั่นเอง โอเคนะครับปีศาจเท่าข้างแล้วแล้วเราก็หยุดไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็จะทิ้งแหวนไว้ให้เรา ทีนี้เราจะออกยังไงล่ะ เราก็อยู่จนกว่าจะครบวันที่เราออกได้นะครับ ถึงจะออกได้ โอเคนะครับ แหวนสุดท้ายก็คือมาที่ค่ายทัพเหยียนนะครับ เพื่อมาช่วยฮ่องเต้นั่นเอง เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยาวๆ พอมาถึงตรงนี้นะ มันจะมียามเฝ้าอยู่เนาะ กดต่อสู้นะครับ แล้วก็อ้อมไปเลย กดออกเลย ทีนี้ตัวของจักรพรรดินะครับ แหวน ปลดล็อกเลย มีวิชาอยู่แล้ว สำหรับคนอื่นนะครับ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ถึงเวลา เขาบอกว่าถ้าช่วยฮ่องเต้อะฮ่องเต้จะทิ้งแหวนไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนาะ ผมขโมยเอาเลยนะครับ สำหรับคนอื่นทำไงไม่รู้แต่ของผมขโมยเลย นี่สกัดจุดก่อนเลยอย่างแรกนะครับ แล้วก็ขโมยได้ละแหวนนักษัตร โอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปดูกันว่าแหวนที่เรารวบรวมมาเนี่ย ไปเปิดแล้วมันเป็นยังไง เราก็จะมาสู่ห้องผู้พัฒนานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับห้องนี้รายละเอียดในการทำสิ่งต่างๆนานา ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะมาทำให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีกำลังใจผมก็มีไฟนะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีครับผม